สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ครัวคุณอ๋อยบันเทิงศิลป์คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อเจ้าพากันได้ อิหยังกินแลงเนาะก็ยังบ่มีนะครับมื้อนี้ครัวคุณอ๋อยก็สิมา นำเสนอเมนูครับเผ็ดๆแซ่บๆแก้ส่วงแก้ง่วงนะครับพี่น้อง มื้อเจ้าฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูไหน ยั่วน้ำลายมื้อเจ้า บ่มีหยังหลายครับพี่น้องวัตถุดิบง่ายๆครับ บักแตงกวาครับพี่น้อง เมนูนี้ก็สิไปใช้บ่ได้ก็นอกจากสิเป็นเมนูตำบักแตงครับผมบ่ได้ใส่หัวปลาทูเด้ เอาบ่มีนะครับ อันนะครับสิมาเริ่มขั้นตอนมาเลยครับนะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่คือว่า บ่นั่นนะครับก็จะได้ศึกษาเป็นวิทยาทานนะครับก่อนอื่นก็แนะนำเครื่องปรุงกันครับผมนะ แกรเดียนนะครับผมก็คือเครื่องปรุงส่วนประกอบนะครับก็ ขาดบ่ได้ครับบักพริกครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับผมนะ พริกกระเทียมนะสิเป็นพริกแห้งก็ได้หรือว่าพริกสดก็ได้ครับแล้วแต่หาได้นะ แล้วก็ มะนาวครับผมมะนาวสิมะนาวแป้นให้บักนาวอิหยังก็ว่าไป หรือว่าบักเวอร์ก็ได้ถ้าขาดนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับผมหรือว่ามะเขือเทศนะครับผม เอาหน่วยแดงๆให้ดีนะครับแล้วก็มี เขียบเพาะน้อยๆครับผม ขาดไม่ได้ครับผมมักครับผม มะกอกปลาได้ครับมะกอกสุกครับผม ไม่ใช่ยามแต่ผมมีกินนะครับ เพราะว่าแช่ไว้ตั้งแต่เดือน12นะครับผมน้ำมันล้นนะเป็นน้ำทงในทงหน้าเก็บมาแช่ไว้ช่องฟิตไว้นะครับพี่น้อง พวกนี้ก็เป็นเครื่องปรุงธรรมดาครับผมนะ มาเลยครับมาบอกรายละเอียดห้างครับอันดับแรกเลยครับผม จากที่ผมเสนอคลิปไปแล้วนะครับมีอุปกรณ์นิรภัยนะครับขาดไม่ได้ครับพี่น้องเอาไปใช้ได้ครับบ่ได้หวงลิขสิทธิ์ครับ นี่นะครับ การบ่พริกเด่นเข้าตานะครับใส่แต่ตอนตำพริกกับพ่อเด้อ ขั้นตอนไม่ยากครับผม จงมองไว้ถ้าหายใจน้ำ นะครับ ก็ยากครับเนี่ย ใส่บักพริกเข้าไปครับบักพริก ใส่เข้าไปหลายๆครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเผ็ดครับพี่น้องแล้วใส่กระเทียมครับผม นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเด่นกับตากล้อง สีโซ่เลยครับว่ามันสามารถป้องกันได้ดีครับ บ่ต้องเอามือไปอังคกครับพี่น้อง กระเด็นยังไงก็บ่ได้เข้าตาครับ แต่ละมือบ่ายพริกจะสามารถลูบตาตอนนั้นได้เบิ่งพี่น้อง โอ้กระเด็นดีพี่น้อง โอ้มาตรฐานมาตรฐาน พูดนะ ไม่ไว้ให้กระเด็นนะ ตามว่าเป๋ๆนะครับมันจะเผ็ดปวดมั้งพี่น้อง บ่ไหวครับหายใจบ่ออก พอเราตำแล้วบัดที่นี่ก็ นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม เป็นการย่ำหมักแตงนะครับ การย่ำหมักแตงเนี่ยก็จะมีหลากหลายร้อยวิธีครับแต่ว่าผมจะใส่วิธีที่112ครับผมเอ้ยไม่109ครับผม วิธีที่109นะครับสับมุนๆ ผมจะสับไปทั้งหัวมันนะครับไม่ทั้งปลาย ตัดลงเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องคิดอย่างไรครับแต่ว่าระวังมันสับมืออย่าวางกับพ่อครับ บักแตงก้อนแห้งๆพี่น้อง อุ้ยขวนมัน อันนี้ก็จะเป็นย่ำวิธีที่85นะครับผมแบบนี้ก็จะตัดลงครับ เป็นลูกเต๋านะครับผมเห็นไหม ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็เอาไปศึกษาไปเบิ่งได้นะครับนะบ่ได้หวงความรู้ครับอันนี้เป็นการที่ว่า สาธิตการ เฮ็ดเมนู ส้มตำนะครับแต่ว่า เป็นวัตถุดิบเป็น แตงกวานะครับ มาเดี๋ยวด้านนี้บ้างนะครับนะตับโป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กนะครับผม นะครับ ใส่เบิ้งแบบจ่อๆเลยครับผม อันนี้ก็วิธีที่85นะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีนั่นก็คือฝานเปียกครับมันแก่ครับผมแตงแก่นี่มันก็ส่งอ่อนอยู่ ถ้าเป็นแตงร้านนะครับก็ กรุณาฝานเปลือกแล้วก็ตัดหัวขมๆมันออกนะครับมันก็จะอร่อย อาจจะใส่มีดสองคมเพราะว่ายังก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้เอาขูดครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็จะตำกิน นี่แหละครับพอดีซื้อปิ้งไก่มาครับพี่น้อง ปิ้งโครงไก่ไปกินกับตำบักแตงนะครับปิ้งโครงไก่มาจากตลาดนัดนะครับ ข้าวเดียว จำไม่ได้ครับพี่น้องผู้ใดก็นั่งกับเขามาเบิ่งคลิปซ้ำๆก็ได้ครับเฮ็ดเบิ่งเปิดคลิปไปนำแล้วก็ ซื้อวัตถุดิบเตรียมไว้แล้วก็มาเฮ็ดนำนะครับนะ ลืมบอกไปครับ บักแตงนี่มาตั้งแต่แถวๆอำเภอแปลงยาวนะครับผมฉะเชิงเทรานะครับผม ส่วนบักพริกมาจากชลบุรีครับผม กระเทียมมาจากศรีสะเกษครับผมเมืองกระเทียมเมืองหอม บักนาวเนี่ยก็มาแต่อำเภอท่ายางนะครับผมโอ้มาแต่หลายอำเภอครับ นะครับ เพราะว่ามันนี่ใช้บักกอกครับ มะกอกโอลีฟนะครับ โอลีฟป่านะครับผมเรียกว่าบักกอกหน้า มาบักกอกครับผม โอลีฟ ใส่ลงไปนะครับใส่หลายไม่ได้ครับผม ใส่บักเขือเทศลงไป มันจะฆ่าตะเบิงกล่องมาที เป็นไงครับพี่น้องเครื่องปรุงสดๆครับผม แอนใส่มะเขือเปราะนะครับ ฝานลงไปครับพี่น้อง ระวังบาดมือพี่น้อง แต่ที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยครับพี่น้อง วันนี้จะเอามาอย่างบุเคียงกันเลย ตอนแรกว่าชิมาหั่น ปลาแดกครับผม ยอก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 ก่อน หรือว่า check before using มาได้ป่ะ อันนี้คือกันครับพี่น้อง ใส่หน่อยกับพอดีแซ่บครับ ใส่หลายสีเข้มนะพี่น้องนี่ใส่หลาย ขาดไปเลยครับอูมามิ ไม่ต้องเบิ่งกี่หอมนะพี่น้อง ใส่หลายคนคิวล้นครับพี่น้อง วันนี้มาถึงขั้นตอนการตำนะครับอ่ะมือกล่องเขามาไกลๆนะมาซุ่ม เอียงโคกตำมาเลย สีสันไปหน่อย มันจะมี texture ของความ หวานอมเปรี้ยวของมะกอกนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับ มะกอกเนี่ยเอามาจากอุดรมาได้พี่น้องว่ามันมะกอกแถวนี้มันได้ไป แถวนี้บ่มีต้นครับต้นมาจาก